การงาน การเงินความรักสุขภาพอะมีแง่มุมให้จับสังเกตกันพอสมควร อย่างแรกก่อนที่อยากจะบอกเนาะ เปิดไพ่มาให้กำลังใจชาวราศีมิถุนก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะ เพราะว่าไพ่ในเรื่องของการงานบี้มองว่าคุณเจอคนในลักษณะที่กัดไม่ปล่อย หมายความว่าอะไร เอ่อ ในแง่ของการงานนะคะ ถ้ามันมีอะไรที่มันพัวพันมาตั้งแต่เดือนที่แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ในแง่ระหว่างงานกับคน คือคุณ แล้วคนที่เกี่ยวพันกับงานของคุณนะคะ มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เรื่องมันยังไม่จบอะนะ ใช้คำนี้แล้วกัน ถ้าเหมือนแบบคุณมีประเด็นกับใครสักคนในที่ทำงาน ถ้าคุณมีประเด็นนะ แล้วไอ้ประเด็นนี้มันสร้างความไม่สบายใจมาให้คุณอยู่เรื่อยๆ มันสร้างความรู้สึกอึดอัดใจให้กับคุณ มันสร้างความรู้สึกก็แบบว่า ซ้ำซากนะคะ รู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็งหรืออะไรเงี้ย จากคนคนเนี้ย ถามว่าในเดือนนี้เองอะ การที่ไพ่มันปรากฏหน้าตาประมาณแบบเนี้ยที่บี้กำลังดูอยู่ในเนี้ยนะคะ มันบ่งบอกถึงลักษณะของการแบบว่า เหมือนที่บอกอะ คือถ้าเป็นภาษาภาษาบ้านๆเราได้กัดไม่ปล่อยก็คือมันยังไม่จบอะ คือยังตาม ยังตามข้องแวะ ยังตาม เอ่อ มีอิทธิพลกับเรื่องงานของคุณนะคะ ฉะนั้นถ้าเรื่องอะไรก็ตามที่มันมีความคาราคาซังมาตั้งแต่เดือนกันยายน ถามว่าตุลา ตุลานี้จบไหม มี่มองว่ายังไม่จบนะคะ ถ้าดูจากการปรากฏตรงนี้นะ มันจะยังมีอิทธิพลมาถึงตรงนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนล่ะ มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าการทำงานในรอบของเดือนตุลาคมเนี้ย ไม่ค่อยปลอดโปร่งนักในความรู้สึก ใช้คำนี้นะ ใช้คำว่าไม่ค่อยปลอดโปร่งในความรู้สึก เพราะมันเป็นเรื่องไพ่ที่มันปรากฏเนี่ย มันสะท้อนถึงอิทธิพลของความรู้สึกของ ของ ของไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยพอทำงานไปก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า ยกตัวอย่างนะ ทำแล้วไม่เข้าตาผู้ใหญ่ เพราะใครสักคนไม่รู้ ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ในออฟฟิศ อยู่ในองค์กรเดียวกันนี่แหละ คือเหมือนมีอิทธิพลน่ะ เป็นอะไรที่บังเอาไว้ หรือปัดตกทำให้ผู้ใหญ่ไม่เห็น ทำให้ผู้ใหญ่ไม่ได้ยิน ทำให้คนที่แทนที่คนที่คนที่คุณจะเขาจะช่วยคุณได้จริงๆอ่ะ คนคนนั้นเอื้อมมาไม่ถึงคุณนะ บี้มองแบบนี้นะคะ มันเป็นลักษณะของการเหมือนจะเรียกว่ากันท่าก็ไม่ใช่ แต่เหมือนกับว่าเขามีอิทธิพลน่ะ คือ คือคนที่ว่าตรงเนี้ยนะ ค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับงานของคุณในลักษณะที่แบบ คุณทำแล้ว แล้วทุกอย่างมันเหมือนมันต้องข้องเกี่ยวกับเขาอ่ะ มันต้องเขาต้องรับรู้มันต้องผ่านเขา ถ้าเกิด เอ่อ คุณจะส่งเรื่องไปถึงผู้ใหญ่ข้างบนสุดเลยสมมุติอย่างเงี้ยนะ โดยไม่ผ่านเขามันก็เป็นไปไม่ได้อีก คือเขาก็ต้องได้รับรู้อ่ะ เออ อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบริบทของแต่ละท่านเนาะที่เป็นชาวราศีมิถุน คุณต้องไปดูหน้างานของคุณเองเอา เพราะอย่างที่บอก บี้ออกคำพยากรณ์เป็นภาพรวมให้ของคนที่เกิดในราศีมิถุน โดยที่ไม่เจาะจงนะ ว่าเป็นวันจันทร์มิถุน อังคารมิถุน เกิดวันที่เท่านี้มิถุน เกิดวันที่เท่านั้นมิถุน เพราะมันเป็นไพ่องค์รวม มันไม่ใช่ไพ่เฉพาะบุคคลนะ ฉะนั้นเนี่ย คุณต้องไปอาศัย การดูบริบทหน้างานของคุณเอาว่าคุณเจออะไรนะคะสองสำหรับใครก็ตามที่เป็นเจ้าของธุรกิจคุณบอกไม่ได้เป็นพนักงานของเขาไม่ได้มีหัวหน้านายตัวเองล้วนๆนะคะสิ่งที่มันปรากฏจากไพ่ใบนี้หมายความว่าอะไรเดือนเนี้ย ถ้าคุณทำแล้วคุณมีการตั้งเป้านะคะหรือตั้งยอดในเชิงของธุรกิจตัวเลขเอาไว้อะค่ะมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเช่นคุณคาดหวังว่าเดือนเนี้ยต้องขายได้สิบชิ้นนะอ่ะคุณถึงจะรู้สึก happy กับมัน แต่พอเอาเข้าจริงๆอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ไปถึงเกณฑ์ตรงนั้นแล้วคุณมีความรู้สึกว่า fail กับตัวเอง รู้สึกว่าหมดกำลังใจรู้สึกเหมือนเอ้ยทำไมเรารู้สึกแบบ fail fail ไม่ค่อยกระเตื้องเรารู้สึกไม่ค่อยมี energy ไม่ค่อย active นะคะถ้าพูดในแง่มุมของการทำงานแบบรวมๆนะไม่เจาะจงว่าอาชีพอะไรนะพลังงานการทำงานของคุณในรอบเดือนนี้มันจะเป็นไปด้วยความรู้สึก เบื่อหน่าย ถ้าดูจากไพ่นะ มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับไม่ได้มีความรู้สึก challenge ตัวเอง ไม่ได้มีความรู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วแบบสดชื่นอยากไปทำงานจังเลยคิดถึงโต๊ะทำงานตัวนั้นกาแฟตรงนั้นพัดลมบนหัวไม่มี <laughs> มันไม่ใช่เวนั้นมันเป็นความรู้สึกแบบ อีกแล้วเหรอ อันนี้เช้าแล้วเหรอต้องไปใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนเป็น feel ประมาณนี้นะเพราะว่า บี้มองว่าอิทธิพลของ คนที่อยู่รอบตัวคุณในเรื่องของการทำงานนี่แหละมีผลค่อนข้างสูงเลยนะ แล้วมันต้องเป็นคนที่ มันไม่ได้เป็นลักษณะของคนเหมือนเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเราด้วยนะบี้มองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหนือกว่าเราอีก step นึงอะนะอาจจะไม่ได้เป็นหัวหน้าเราตรงๆก็ได้อะแต่เหมือนกับเขามีความอาวุโสบางอย่างเช่นเขาจะอาจจะอายุมากกว่าเราเขาอาจจะทำงานในตำแหน่งไล่ๆกันกับเราระดับงานเดียวกันเป็นเป็นลักษณะของ เอ่อเขาเรียกอะไรนะลักษณะในแง่มุมของระดับการทำงานอะที่เป็นแบบ management เหมือนกันก็สมมติเป็น management management เหมือนกันแต่บังเอิญคนคนเนี้ย จะมีความ เอ่ออาวุโสทางอายุมากกว่าทีนี้คนอื่นที่เป็น management เหมือนกันเนี่ยคุณก็ management เพื่อนคนอื่นก็ management เหมือนกันอย่างเงี้ยนะ อยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยนะก็จะต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ต้องต้องต้องยอมเขานิดนึงต้องให้เขานิดนึงเพราะเขาเป็นอะไรที่มีอาวุโสมากกว่าคุณนะคะนี่ยกตัวอย่างให้แบบให้แบบเห็นเห็นกันแบบชัดๆไปเลยนะว่ามันจะเป็นฟีลประมาณอย่างนี้นะคะถ้า ไม่ได้เป็นในเวนั้นก็คือคุณก็จะเจอคนที่เขาเป็นเป็นคนที่มีอิทธิพลกับการงานของคุณโดยตรงอะคือ ให้คุณให้โทษกับคุณได้บี้ชอบใช้คำนี้นะคะให้คุณให้โทษกับคุณได้แต่ไม่ได้มองว่าอยู่ในลักษณะระดับเดียวกันกับคุณบี้ไม่ได้มองว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบเล่นหัวหยอกเอินกันหรือไงไม่ใช่แต่จะเป็นคนที่อยู่เหนือบางอย่างอะในแง่ไม่แง่ใดก็แง่หนึ่งไม่แง่ของอายุ ก็แง่ของ คุณวุฒิอ่ะนะคะวัยวุฒิอย่างหนึ่งคุณวุฒิอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าทางใดทางหนึ่งนะคะแต่ว่าค่อนข้างมีอิทธิพลกับคุณแล้วคุณมีความรู้สึกว่า บางคนนะ ทำงานเนี่ยอยากแยกตัวเองออกมาแล้วนะอยากแยกตัวเองมาจากคนที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีเนี่ยพยายามแยกตัวเองออกมาแต่ไปไม่พ้น นะคะ อารมณ์เหมือนเช่นบางคนบอกขอย้ายแผนกอะ พี่พี่หนูหนูขอไปลองทำงานแผนกนี้ดูได้ไหม <laughs> ย้ายแผนกอะไรเงี้ยสมมุตินะ ไปไม่พ้น คือคือคือไม่ให้ไปอ่ะพูดง่ายๆก็ยังคงต้องวนกันอยู่ตรงเนี้ยนะคะนะฉะนั้น บี้มองว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ ค่อนข้างจะ challenge กับความรู้สึกในแง่มุมของการทำงานของชาวราศีมิถุนพอสมควร นะคะ ต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆใครที่มีเพื่อนเป็นชาวราศีมิถุนใครฟังแล้วคนในครอบครัวเป็นชาวราศีมิถุน support ความรู้สึกกำลังใจกันไปได้ในแง่ของการทำงานเนาะบี้มองว่าเดือนนี้มันมีอะไรบางอย่าง ทดสอบเขาอยู่นะคะทีนี้เอ่อ ใครก็ตามนะคะที่เหมือนกับรอคอยนะคะคาดหวังว่าเอ้ย จะได้ข่าวดีอะไรบางอย่างในแง่ของเรื่องของงานเนี่ยถ้าไพ่มันปรากฏในเวประมาณนี้บี้มองว่า มันก็จะยังเป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้ถูกใจเรานักคำตอบที่ได้กลับมามันยังไม่โดนใจเรานักนะคะต้องบอกแบบนี้เนาะทีนี้การเงินล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ เอ่อมองว่ามันมีเข้ามาเพียงแต่มันจะมีอะไรที่ผิดคาดในเรื่องของเงินหน่อย ยกตัวอย่างนะ คุณมีเงินสำรองเงินทุนรอนของตัวเองเนี่ยที่เตรียมเอาไว้เพื่อใช้จ่ายกับเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะเหมือนคุณรู้แล้วว่ามันจะต้องจ่ายเหมือนคุณเตรียมเอาไว้ กลายเป็นว่าพอถึงเวลาจริงๆที่จะต้องใช้กับเรื่องนั้นนะมันมีเหตุอันแบบ ฉุกเฉินอะ เหตุที่ไม่คาดคิดเหตุที่ไม่ได้ปรากฏที่มาที่ไปมาก่อนแล้วมันก็อยู่ๆเฮ้ยมันต้องใช้ตังค์ แล้วทีนี้คุณก็ถามกับตัวเองว่าแล้วยังไงอะจะเอาตรงไหนล่ะ เพราะไอ้นู่นก็ต้องใช้เตรียมเอาไว้แล้วเหมือนกับประมาณว่าที่ตั้งใจจะใช้กับเรื่องนั้นไม่ได้ใช้ต้องยกมาใช้กับเรื่องที่ฉุกเฉินก่อนนะคะฟีลมันจะเป็นประมาณอย่างนี้เนาะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้ในแง่ของการเงินบี้อยากให้คุณมีลองลองลองคิดเล่นๆก็ได้นะใช้คำนี้มันไม่มีไม่มันไม่เกิดไม่เป็นไรแต่ถ้ามันแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาคุณจะไม่สะดุดให้คุณลอง plan แผนที่สองในเรื่องของเงินสักนิดนึง หาแผนสำรองไว้หน่อย นะคะคำว่าแผนสำรองเช่นคุณรู้แล้วว่ามีอะไรที่คุณจะต้องจ่ายแน่ๆแล้วคุณกันเงินไว้ส่วนหนึ่งอะนะ เผื่อเผื่อถ้ามันมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาอาจจะลองถามตัวเองเล่นๆว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดมันมีอะไรปุ๊บปับขึ้นมาเอาตรงไหนมาดึงก่อนเนี่ยนะคะอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาในมาในเวที่เหมือนกับว่า คาดเอ่อเขาเรียกนะไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดนะคะทีเนี้ย ส่วนหนึ่งเองนะเดือนนี้ใครปล่อยเงินใครไปใครให้คนอื่นยืมเป็นเจ้าหนี้ที่รักของใครอยู่เนี่ยนะคะ แล้วเขารับปากกับคุณไว้ตกปากรับคำนะคะให้คุณทำใจไว้ยาวๆก่อนเลยเนาะ ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะคะโอกาสมันค่อนข้างน้อยนะคะเอ่อมันจะแบบเขาเรียกอะไรพลิกโผอยู่อ่ะนะถามว่า เขาหนีคุณเหรอมันไม่หนีหรอกค่ะคือเห็นจากไพ่นะคะคือไม่ไม่ได้หนีแต่เขาก็ไม่แสดงตัวไม่แสดงเจตจำนงที่จะที่จะคืนในเวลานี้ <laughs> อาจจะไม่สะดวกในบางประการต้องบอกอย่างนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยใครเป็น อันนั้นคือกรณีที่คุณเป็นเจ้าหนี้นะกรณีที่คุณเป็นเจ้าหนี้ที่รักแต่ถ้าคุณเป็นลูกหนี้ที่รักนะคะ เดือนนี้ก็หมายความว่า มันมีโอกาสที่เขาจะประชิดตัวคุณมากขึ้นนะหมายถึงคุณใครก็ตามที่แบบว่าไปเราไปหยิบยืมใครเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะมันก็มีโอกาสที่ระยะในรอบของเดือนตุลาเนี่ย เขาจะค่อนข้างเอ่อ เขาเรียกว่าตามใกล้ชิดมากขึ้นแล้วการตามการขอการทวงการอะไรเงี้ยค่ะจะค่อนข้างใกล้ชิดมากขึ้นนะคะตรงนี้นะถ้าดูจากไพ่ที่มันปรากฏหรือใครแพลนเรื่องที่จะไปขอสินชงสินเชื่ออะไรนะคะ บี้ดูจากไพ่ที่มันปรากฏในเวลานี้ถ้าคุณไม่คิดว่ารีบขนาดนั้นคุณรอจังหวะดีๆในรอบของเดือนหน้าก็ได้เนาะเพราะว่าไพ่ที่มันปรากฏตรงนี้บี้มองว่า เขายังกักเอาไว้อยู่ยังไม่ได้ปล่อยอะค่ะเหมือนกับยังกักยังไม่ได้อยากที่จะแบบ ไม่อยากที่จะแบบจ่ายใครจ่ายใครมากมายในเวลานี้เหมือนกักเอาไว้อยู่นะคะประมาณนั้นเนาะทีนี้ ในเรื่องของ ความรักและความสัมพันธ์เป็นยังไงคนโสดค่ะอย่าโหมงานเยอะจนเกินไปเนาะดูแลสุขภาพสักนิดนึงนะคะจากการปรากฏของไพ่เนาะบี้มองว่าโสดเองก็มีความรู้สึกว่าโสดโสดแบบอย่างมีความหวังอะเหมือนรอใครสักคน นะคะแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่กับตัวเองอยู่ยังชิลกับเรื่องของตัวเองนะคะบางคนโฟกัสกับเรื่องของตัวเองเป็นหลักอยู่นะคะแต่ในส่วนหนึ่งบี้ก็มองว่าการโฟกัสในเรื่องของตัวเองของคุณเนี่ยอาจจะหมายถึงการ ทุ่มเทกับเรื่องของงานอย่างเต็มที่จนบางทีมันกระเทือนในเรื่องของสุขภาพด้วยฉะนั้น คนโสดชาวราศีมิถุนระยะนี้ดูแลเรื่องสุขภาพหน่อย ส่วนคนมีคู่ค่ะระยะนี้อาจจะเป็นระยะที่ บางทีบางครั้งนะคะไม่ค่อยได้มีเวลาเจอเจอกับคู่มากนักนะคะ มันอาจจะมีการเขาเรียกว่า เอ่อบางทีต้องดูแลตัวเองอะเหมือนเวลาเจ็บป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆก็ต้องดูแลตัวเองอะไรเองกับตัวเองไปนะคะมองว่าเป็นว่าว่าเป็นประมาณนี้นะคะและอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือมองว่า มันมีโอกาสอีกเหมือนกันที่คุณอาจจะโฟกัสกับเรื่องราวของสุขภาพทั้งของตัวเองและคู่ของคุณในระยะนี้เป็นพิเศษ นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเช่นปัญหาอันเกี่ยวข้องกับเรื่องของบางทีการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอการวูบนะคะอันนี้คุยกันเรื่องคู่คู่ก่อนนะยังไม่ได้ไปสุขภาพนะแต่มันมีความเกี่ยวเนื่องก็เล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าเออให้ระวังในจุดนี้ด้วยนะคะบางทีอาจจะมีภาวะ คู่เราเออมีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะหรือแม้แต่การพักผ่อนไม่เพียงพอการวูบการอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้กันไว้ด้วยนะคะทีนี้ สุขภาพค่ะมีอะไรไหมบี้มองว่าสุขภาพโดยรวมไพ่คุณออกมาดีนะคะอยู่ในเกณฑ์โอเคเลยแต่ว่า มันจะเป็นลักษณะคือบี้มองว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าบางทีนะระยะนี้นะ ระวังการอยู่ในที่แจ้งอะเหมือนกับว่าแดดจ้าๆมากหรืออะไรมากเงี้ยให้ระวังจากตรงนี้สักนิดนึงนะคะมันอาจจะมีอาการเหมือนกับบางที เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะคุณไม่ทันตั้งตัวคือหน้าคุณสู้แดดสู้อะไรไปอย่างเงี้ยบางทีให้ระวังภาวะแบบ แสงมันวูบวาบมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วอาจจะทำให้เกิดอาการ เบลอหรือแบบวูบไปเลยอะไรแบบนี้อาจจะต้องระวังในจุดนี้สักนิดนึงระวังการอยู่กลางแดดอะกลางแดดจ้ากลางอะไรพวกนี้มาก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 หน่อยก็แล้วกันในระยะของเดือนนี้นะคะบี้มองแบบนั้นแต่ว่าโดยรวมอย่างอื่นไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลมากนักนะคะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของคำพยากรณ์ของชาวราศี มิถุนเขาเนาะเดี๋ยวเรามาปิดอีกหนึ่งราศีค่ะมาจับฉลากการราศีอะไร